The Rigger คือผีตัวใหม่ของเกม Home Sweet Home Survive ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV เช่นเคย แล้ววันนี้เรามาวิเคราะห์บทตัวละครของ The Rigger กันหลังจากที่มีการอัปเดต patch ครั้งยิ่งใหญ่ไปของเกม Home Sweet Home นะครับ ทั้งมีตัวละครผีตัวใหม่นะครับ ทั้งตัวละครอย่างพี่เอก HEARTROCKER นะครับ ในชื่อว่า Heart นะครับ แล้วก็ยังมีตัวละครผู้รอดชีวิตอย่างดอนไชยาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่นำเอาหน้าตาของพี่เบริเฟอร์นะครับนำมาใช้งานเป็นตัวละครดอนไชยา อดีตเด็กโรงรถให้กับสมาชิกของสมาคมวงการพนันนะครับ เสร็จแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นผู้ขับรถซิ่งตามคำขอของเสี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ จนเกิดเหตุการณ์สุดท้ายที่มันเป็นเรื่องที่สุดเศร้ามากๆเลยนะครับ เขาก็เลยหันหลังให้กับวงการนี้ และเขาก็มาอยู่ในฐานะของคนทำงานเป็นคนขับรถเมล์สาย 8 แล้วก็เกิดเหตุการณ์ในคืนที่เขาขับรถไปที่สะพานพุทธ แล้วก็ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ตกลงมาที่สะพานพุทธ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในโลกของนิวรณ์แล้วนั่นเอง แล้วก็ยังมีอัปเดต patch อีกมากมายครับ ทั้ง quest ประจำสัปดาห์ที่จะมีการเพิ่มของพิเศษให้ด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นผ่านไป ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการเตรียมแผนในการเปิด Open Beta เวอร์ชันที่ 2 นะครับ ซึ่งเกมเมอร์ก็ต่างรอคอยกันอยู่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการประกาศตัวละครใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ nylcan นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในมนุษย์หมาป่าที่เหมือนกับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นผีหนึ่งตัวที่มีการอัปเดตมาเรื่อยๆ และก็ล่าสุดครับมีการอัปเดตผีตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งจะประกาศมาทาง Facebook ของเพจ Home Sweet Home Survive คือตัวละครอย่าง The Rigger ครับ ซึ่งมีการพูดถึงหน้าตาของตัวละครแล้วก็เผยรูปภาพด้วยว่า ชูไม่ร้องไม่ร้อง อย่าส่งเสียงดัง ข้าจะมอบการหลับไหลชั่วนิรันดร์ให้เจ้าเอง ปรากฏกายภายใต้แสงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์ผู้หันหน้าเข้าสู่ศาสตร์มืด อาวุธคลั่งสังหารปรากฏตัว นามของข้าคือ The Rigger หุ่นเชิดจากศาสตร์มืดนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่เปิดตัวมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า The Rigger ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครใหม่ที่จะมีการอัปเดตน่าจะเป็นใน patch ของเวอร์ชัน 2.0 ของเกม Home Sweet Home Survive นะครับ ซึ่งลักษณะของเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมีความหยิบเอามาจากวัฒนธรรมไทยอยู่บางส่วนครับ โดยน่าจะมาจากหุ่นเชิดแบบตุ๊กตาชาววังนะครับ และทำให้รู้สึกว่าตัวละคร The Rigger เนี่ยจะเหมือนกับถูกควบคุม จะมีเด็กหนุ่มผมสีขาวที่ควบคุมตุ๊กตาสาวนะครับ คาดเดาว่าจะเป็นศพหรือว่าจะเป็นตุ๊กตาที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยมีการผูกติดกับเด็กคนนี้นะครับ โดยจะมีเชือกที่จะโยงใยเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะครับ โดยเจ้าเชือกตัวนี้มันกลายเป็นเชือกสีม่วงๆครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีการดัดแปลงผ่านการใช้ศาสตร์มืดมนต์ดำต่างๆนะครับทำให้หุ่นตัวนี้นั้นเนี่ยขยับขึ้นมาได้ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีพวกสายที่เป็นเหมือนกับเส้นเลือดนะครับ ฝังอยู่ที่ร่างกายเต็มหมดเลย เราจะเห็นได้ว่าจะมี รอยเลือดสีม่วงๆนะครับที่ดูเหมือนว่าเจ้า The Rigger นะครับจะถูกควบคุมโดยเด็กคนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับไอ้เจ้าหุ่นตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันจะมีอาวุธของมันด้วยนะครับถ้าเราสังเกตดีจะมีอาวุธด้วยกันอยู่ประมาณ 5 อาวุธด้วยกันนะครับก็จะมีใบมีดทางด้านซ้ายทางด้านขวามีเข็มฉีดยานะครับที่จะมีหลายๆมือและก็จะมีปืนนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปืนหรือว่ามันเป็น เหมือนกับอุปกรณ์บางอย่างที่สามารถยิงได้และยังมีกรรไกรยักษ์ด้วยนะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่าหุ่นตัวนี้นะครับดูว่าจะถูกควบคุมโดยเจ้าเด็กคนนี้แล้วก็ไปจัดการเหล่าผู้รอดชีวิตนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่จะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยต้องมารอดูเกมเพลย์ของเขาแล้วก็เนื้อเรื่องของเขาอีกทีหนึ่งว่า The Rigger เนี่ยจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับ ซึ่งทฤษฎีของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหุ่นกระบอกที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้ชิ้นส่วนของมนุษย์บางส่วนนะครับแล้วก็มันเหมือนกับว่าถูกเย็บปากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็พวกชิ้นส่วนต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการจงใจสร้างแบบที่ใช้มนต์ดำศาสตร์มืดที่จะไว้จัดการกับผู้ที่จะไปอยู่ในโลกของนิวรณ์นะครับแล้วก็ดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยดูเหมือนก็จะมีความคล้ายๆกับตัวละครที่อยู่จากต่างประเทศเหมือนกันนะครับซึ่งลักษณะของเจ้าตัวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการเชื่อมพลังงานบางอย่างผ่านหัวใจสีม่วงๆที่อยู่ตรงกลางอกของเจ้า ตุ๊กตานะครับกับเจ้าสร้อยคอของเจ้าเด็กคนนั้นด้วยนะครับลักษณะของสร้อยคอกับดวงตาของเจ้า The Rigger เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะใช้พลังงานจากศาสตร์มืดของตัวเองด้วยนะครับซึ่งมันก็จะ เหมือนกับตัวละครอื่นๆนะครับที่ถูกควบคุมแต่ว่าตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเจ้า The Rigger นะครับจะควบคุมเจ้าหุ่นตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็นการจัดการคนที่รอดชีวิตนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับไอ้ด้านนอกเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีสายใยบางอย่างนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเชื่อมต่อกับตัวละคร The Rigger หรือว่าอาจจะมีสายใยนี้สามารถเชื่อมไปยังฉากทุกๆโซนของด่านด่านนั้นนะครับหมายความว่า The Rigger สามารถวาร์ปได้เลยหรือเปล่าหรือว่า The Rigger สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าตัวละครอื่นหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกัน เพื่อนๆมีจุดสังเกตตรงไหนของที่มาของหุ่นตัวนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูประเด็นที่2ของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับมีการประกาศจากทาง Home Sweet Home Survive นะครับว่าจะมีการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางทีมพัฒนาเนี่ยกำลังตั้งใจทำในเกมเวอร์ชัน Open Beta 2 อย่างเต็มตัวนะครับซึ่งน่าจะมีการปรับรูปแบบของเกม แล้วก็มีการสร้างโครงสร้างใหม่ของเกมค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าพวกฉากต่างๆตัวละครต่างๆที่เราเห็นเนี่ยจะมีการปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกับเป็นการ remodel ใหม่ให้สวยงามขึ้นการสร้างสิ่งพวกนี้นะครับแน่นอนครับต้องใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับทางผมก็เข้าใจทีม Developer ที่ทำสิ่งพวกนี้นะครับโดยที่เขาเนี่ยต้องการแก้ไข ส่วนที่เป็นบั๊กต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำเอาเกมแล้วก็ภาพกราฟิกต่างๆนะครับถูกรังสรรค์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็กลายเป็นเวอร์ชัน Open Beta 2 นั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือว่า แน่นอนต้องใช้เวลาในการพัฒนาอยู่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านของการประกาศในวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ทางผมก็เข้าใจว่าทางทีมกำลังมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาแล้วก็แก้บั๊กในส่วนต่างๆให้มันดูสมบูรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาปรับเป็น Open Beta 2 ซึ่งน่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เท่าที่สังเกตดูจากการประกาศครั้งนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนตัวละครใหม่ๆนะครับยังมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ และยังมีตัวละครผีตอนนี้ยังมีผีอีกหลายประเภทนะครับที่ยังไม่มีการเปิดตัวมาอย่างเช่นผีญี่ปุ่นเนาะยังไม่มีการประกาศมานะครับ และยังมีตัวละครอื่นๆอีกที่ต้องรอดูกันว่าจะมีการประกาศมาในตอนไหนอีกนั่นเองนะครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นในส่วนของการประกาศของทาง Home Sweet Home Survive แล้วก็มีการอัปเดตตัวละคร 2 ตัวละครใหม่นะครับ ทั้งดอนไชยา แล้วก็ตัวละครอย่าง The Rigger นะครับที่ประกาศมา ยังมีตัวละครที่ขาดไปตัวหนึ่งนะครับที่เราเคยเห็นในตัว trailer มาแล้วนั่นคือตัวละครอย่างแป้งสามป้องสาวนะครับที่เป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์สาวที่ใส่ชุด maid นะครับตอนนี้ทีมงานยังไม่มีการประกาศที่จะใส่ตัวละครตัวนี้เข้ามาในวันไหนเดี๋ยวเราต้องมารอทางทีมงานประกาศทีหนึ่งนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่าตอนนี้ Home Sweet Home Survive วางจำหน่ายที่ Steam ราคา 139 บาทนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ลองก็ไปลุยกันได้เลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามสำหรับการอัปเดตข่าวเกม Home Sweet Home Survive กันต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาของผมสวัสดีครับ